สวัสดีครับวันนี้เราจะไปเพิ่มความเร็วรถ lulae ตัวนี้กันนะครับ เราจะเปลี่ยนล้อเป็นตัวแปดร้อยวัตต์นะครับแล้วก็กล่องแปดร้อยวัตต์เจ็ดสิบสองโวลต์นะครับเพิ่มเป็นแบตเตอรี่เป็นแบตตะกั่วกรดสองลูกนะครับเปลี่ยนที่ชาร์จเป็นหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็เราจะเอาแบตเตอรี่วางไว้ด้านบนนะครับตัวมือเร่งเราไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามือเร่งมันมีเกียร์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวล้อของล้อหลังของ lulae ฝาดรัมเบรกด้านหลังมันเป็นเก้าสิบมิลนะครับก็ต้องเปลี่ยนฝาดรัมเบรกตัวใหม่ อ่าแล้วก็เปลี่ยนสายเบรก เป็นไซส์ของมอเตอร์ไซค์นะครับเปลี่ยนเป็นแบตหกสิบโวลต์ นะครับเราก็ใช้เครื่องชาร์จหกสิบโวลต์แต่อันนี้เราเปลี่ยนเป็นเจ็ดสิบสองเราต้องเพิ่มแบตเป็นสองลูกนะของเดิมมันมีอยู่สี่ลูกก็เป็นต้องเปลี่ยนเครื่องชาร์จเป็นเจ็ดสิบสองแล้วเราเป็นเครื่องชาร์จแบบ ตัดได้นะครับส่วนกล่องถ้าเป็นแปดร้อยวัตต์ถ้าจะเป็นเจ็ดสิบสองต้องเป็นตัว กล่องที่เป็นหกสิบทับเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับมันจะสามารถรับไฟเจ็ดสิบสองโวลต์ได้นะครับส่วนสายไฟก็ใกล้เคียงกันกับตัว เจ็ดสิบสองโวลต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลย เสร็จแล้วครับก็เอาแบตเตอรี่วางไว้ด้านบนนะครับล้อก็เปลี่ยนเรียบร้อยเป็นแปดร้อยวัตต์นะครับ แต่รถรุ่นนี้อาจจะเปลี่ยนยากนิดนึงต้องเจียตรงแถวน็อตตรงข้างล่างนี้เพราะงั้นมันจะติดนะครับ แต่ตัวแบตเตอรี่เรา สามารถวางด้านบนได้นะแต่ว่าอาจจะแบบบางทีอาจจะติดขาบ้างอาจจะต้องดันขาเลื่อนมาข้างหลังนะครับกล่องก็เป็นแปดร้อยวัตต์วางตรงจุดนี้ได้นะครับมาไปลองความเร็วกัน โอ้พุ่งมาก เกียร์หนึ่งครับเดี๋ยวไปลองเกียร์หนึ่งก่อน โอ้ย เกียร์หนึ่งก็วิ่งมากอ่ะ สามสิบกว่า แบบ อารมณ์แบบ โอ้ยมันขึ้นเร็วฮะเกียร์หนึ่งมันขึ้นเร็วมาก โอ้ไหลด้วย เกียร์หนึ่งประมาณสามสิบเอ็ดเกียร์สองเกียร์สามผมว่ามันก็คงใกล้เคียงกัน เพราะมันเป็นกล่องขนาดแปดร้อยวัตต์นะฮะ ว้า โอ้ดึงครับ แต่จะตินิดนึงนะครับที่วางแบตคันหน้าถ้าวางน่าจะวางข้างหลังน่าจะดีกว่า วางข้างหน้าแล้วมันเหมือนจะจะดัน โอ้เกียร์สองเลยนะครับ โอ้ยเกียร์สองก็วิ่ง โอ้ เกียร์สองก็ต้องมีประมาณสี่สิบสี่เอ็ดนะฮะ โอ้ย โอ้แต่รถนี้มันหน้ามันไวไปหน่อยเนี่ย ถ้าผมหักเร็วๆนี่อาจจะล้มได้นะครับ อืมสบาย อุ๊บโอ้ละอ๋อนี่นั่งงี้สบายกว่า เกียร์สองก็ประมาณสี่สิบสบายสามเก้าสี่สิบ อืมเดี๋ยวไปลองเกียร์สามกันด้านหน้ากัน บิดนี่ถ้าออกตัวดีไม่ดีมียกล้อฮะ โอ้ ไปเกียร์สามแล้วครับ เปลี่ยนเลนบ้างอันนี้ โอ้ โอ้ กล่องแปดร้อยวัตต์จะวิ่งถึงห้าสิบไหม โอ้โห วิ่งครับวิ่งวิ่งมาก โอ้จะลงดมจะลงจะลง โอ้ยสี่สิบห้า ก็โอเคนะพูดถึง ความเร็วระดับสี่สิบห้าสำหรับกล่องแปดร้อยวัตต์นี่โอ้โหถือว่าเร็วมากครับ โอ้แช่ได้ยาวๆ โอ้ที่ไมล์ขึ้นประมาณสี่สิบหก ถึงสี่สิบเจ็ดก็ถือว่าโอเค ก็ค่อนข้างจะตรงนะครับ ขึ้นเร็วด้วยที่สำคัญนะนะ ขึ้นโคตรเร็ว อ๋อไม่ไหววันนี้ลมแรงมากเลย กลับครับ เอาละ โอ้โห ก็ผู้หญิงขี่ได้แต่ว่าต้องต้อง ต้องต้องลองขับสักพักให้มันชินมือ ถามว่ามันดึงไหมตัวกล่องแปดแล้วว่ามันดึงเยอะ ถ้าใช้จริงๆผมว่าใช้แค่แบต ขึ้นมาเพิ่มมาลูกก็พอนะครับ อันนี้เพิ่มมาสองลูกเลย โอ้ย สบายครับ สี่อย่างนี้หนีหมาพ้นแน่นอน ความเร็วห้าสิบสำหรับรถตัวนี้ไม่ขี้เหร่กำลังดี นะครับ ทำอยู่ก็ งบประมาณก็น่าจะรวมแบตนะครับมองคร่าวๆก็ประมาณ ห้าพัน บาทก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็อายุแบตมันจะสู้ตัวแบตลิเธียมไม่ได้อะ แต่ก็ไม่ขี้เหร่หรอก ขับรู้สึกมันขับดีกว่าตัวแบตลิเธียมอยู่เพราะน้ำหนักมันช่วยถ่วง เรื่องของการทรงตัวนะครับ โอ้ ไปดีว่ะ ว้าวขับดีครับ โอ้สี่สิบห้าไมล์ก็ขึ้นประมาณสี่สิบเก้า ก็ถือว่าโอเค นะครับ ตอบโจทย์ดี ความเร็วล้อ กับความเร็วรถความเร็วไมล์เออถือว่าแบบใช้ได้อะ ขึ้นไวด้วย อ่าแล้วล้อแปดร้อยวัตต์กับกล่องตัวนี้คือไม่ร้อน คือล้อแปดร้อยวัตต์กับกล่องตัวนี้มันมาคู่กันตั้งแต่แรกแล้วฮะแต่ว่า เราไปใส่กล่องตัวอื่นกันเนาะให้มันแรงขึ้น ถ้าถามว่าใช้เจ็ดสิบสองกับล้อ กับกล่องแปดร้อยวัตต์ ขับทางไกลได้สบายมากแล้วมันไม่กินไฟด้วย เพราะไม่ได้ออกตัวแรงจนเกินไปนะครับ โอ้สบาย โอ้โห เฟี้ยวเลยอะ เฟี้ยวเด้อเด้อ โอ้แรงมาก โอ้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  เสียตรงช่วงล่างอย่างเดียวช่วงล่างมัน แข็งไปหน่อยนะครับถ้าช่วงล่างเป็นโช้คน้ำมันจะนิ่มกว่านี้หน่อยนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ล้อก็มีอุ่นๆนะฮะ แต่ฝั่งดิสไงไปดูความเร็วก่อน ว่าความเร็วเท่าไหร่ ปึ๊บ โอ้สี่สิบเจ็ด ถือว่าเร็วมากครับโอ้โหแน่นอนมากเลย สำหรับตัวแบตเตอรี่ก็น่าจะยุบไปไม่เท่าไหร่ ยุบไปประมาณสองโวลต์นะครับตอนแรกก็ชาร์จอยู่ประมาณแปดสิบโวลต์นะครับ โอเคครับสำหรับ lulae นะครับ ดีครับ น่าสนใจดีครับแต่งแบบนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ